แบรนด์แรกที่เราจะรีวิวกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Hermes นั่นเองนะคะแพ็กเกจข้างในยังไม่เหมือนกันเลยนะ งงเหมือนกันว่าทำไม ในปีนี้เนี่ยค่อนข้างดังมากๆนะคะ ก็คือดังชนิดที่เรียกได้ว่าของหมดช็อปอะทั้งๆที่จริงๆเมื่อก่อนอะคนไม่ค่อยให้ความสนใจกันเท่าไหร่เลยนะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineday ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงหมอป้ายยานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหมอไม่ได้จะมาป้ายยากระเป๋านะคะ แต่ว่าจะมาป้ายยา accessory นะคะ ซึ่ง accessory ที่วันนี้หมอจะเลือกมาเป็นอะไรนั้นเนี่ย ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โดย accessory ในวันนี้ที่หมอเลือกมานะคะ ก็คือสร้อยคอนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นกลับไปยาวๆก่อนว่า โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชื่นชอบในเรื่องของเครื่องประดับอยู่แล้ว เพราะว่าเดิมเนี่ยคุณพ่อก็คือคลุกคลีอยู่ในแวดวงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเพชรต่างๆ หรือว่าการทำเครื่องประดับต่างๆ รวมถึงขายพวกจิวเวลรี่นะคะ ก็ทำให้ตัวเราเองนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชื่นชอบในเรื่องของเครื่องประดับเลยนะคะ นอกจากนี้หมอเชื่อว่าจริงๆแล้วเครื่องประดับนั้นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนลุคของเราได้ แล้วก็สามารถเหมือนกับ express หรือว่าแสดงความเป็นแบบตัวตนของเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เอ้ยรู้สึกชื่นชอบในเครื่องประดับ เพราะว่าบางทีคือการที่เราแต่งตัวธรรมดา แต่ถ้าเราเอ้ยเรามีสร้อยคอสักหน่อย ต่างหูสักนิดสร้อยข้อมือสักนิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราดูเหมือนแบบสวยขึ้นดู complete look ได้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มความมั่นใจกับเราได้นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกหมอเป็นคนชอบของสวยๆงามๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงามเรื่องกระเป๋านะคะ เรื่องเครื่องประดับนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหมอก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสร้อยคอนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยหรือว่าหลายๆคนก็น่าจะครอบครองกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวสร้อยหลักๆ สี่ รุ่นนะคะ จาก สาม แบรนด์นั่นเองค่ะ แบรนด์แรกที่เราจะรีวิวกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Hermes นั่นเองนะคะ โดย Hermes นะคะ รุ่นที่เราจะมารีวิวเนี่ยก็คือรุ่น Pop H นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยค่อนข้างดังมากๆนะคะ ก็คือดังชนิดที่เรียกได้ว่าของหมดช็อปอะทั้งๆที่จริงๆเมื่อก่อนอะคนไม่ค่อยให้ความสนใจกันเท่าไหร่เลยนะ ตัว Pop H เองจริงๆเนี่ยก็คือจะมีอยู่ด้วยกันนะ ก็คือสองรุ่นนะคะ ก็คือรุ่นไซส์มินิกับไซส์ normal นั่นเองค่ะ เดี๋ยวหมอเปิดให้ดูนะคะ คือบางทีอะเราซื้อของในช็อปเหมือนกันนะ แต่ต่างช็อปแพ็กเกจข้างในยังไม่เหมือนกันเลยนะ งงเหมือนกันว่าทำไม อันนี้นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจของตัว Pop H ไซส์มินินะคะ นี้ได้มาจากตัว Embassy นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยในลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวสายเนี่ยจะเป็นสี rose gold นะคะ ส่วนตัวจี้เนี่ยก็คือจะเป็นสี rose นั่นเอง เป็นสีชมพูอ่อนๆ rose gold ถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยนะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือรุ่น Pop H เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นไซส์ normal นะคะที่หมอได้มาอันนี้ได้มาเป็นของขวัญนะคะที่หมอได้มาเนี่ยก็คือจะเป็นสี rose gold นะคะแล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างหายากเลยก็คือเป็นสีมารูนนะคะมันจะออกสีเหมือนแบบเทาอ่อนๆอะเทาเทาอ่อนๆเทาเบจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ normal เดี๋ยวหมอเทียบกันให้ดูระหว่างไซส์มินิแล้วก็ไซส์ normal นะคะหลายๆคนจะได้แบบเอ้ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นจริงๆขนาดค่อนข้างต่างเลยนะถ้าสังเกตดูอะตัวมินิกับ normal ก็คือต่างกันมากเลยแต่ใส่ขึ้นมาสวยน่ารักทั้งคู่นะคะคือตอนแรกอะหลายๆคนอาจจะชอบมินิมากกว่าแหละมินิบางทีมันจะหายากกว่าแต่พอใส่ขึ้นมาจริงๆอะตัว normal อะถือว่าน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแปะรูปให้ดูตอนใส่นะคะก็คือถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยจริงๆแล้วตัว Hermes รุ่น Pop H Mini เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะคะส่วนไซส์ normal ก็จะแพงขึ้นมากว่าหน่อยอาจจะประมาณ สองพัน อาจจะ หมื่นเจ็ดพัน อะไรแบบเนี้ยจำราคาคร่าวๆไม่ค่อยได้เนาะอันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตัวสร้อยของตัว Hermes นะคะรุ่น Pop H ทั้งสองไซส์นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นของหลุยนั่นเองสร้อยหลุยจริงๆน่ารักมากรุ่นนี้ก็ได้มาเป็นของขวัญเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกอ่ะคือเครื่องประดับอ่ะบางทีมันแบบมันซื้อง่ายบางทีซื้อให้เป็นของขวัญหรืออะไรแบบเนี้ยก็มันคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบน่ารักเนาะนี่เป็นรุ่นหัวใจของหลุยไม่แน่ใจว่าชื่อรุ่นอะไรวันนั้นได้มาเป็นของขวัญนะคะตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นหัวใจแล้วก็มีสัญลักษณ์ แอล วี หรือว่าหลุยเนี่ยตรงตรงกลางนะคะ พวกนี้ของแบรนด์เนมพวกนี้ก็คือก็จะสามารถปรับไซส์ได้เนาะอยากได้แบบไซส์สั้นหน่อยหรือว่าไซส์ยาวหน่อยนะคะแต่ว่าชอบ detail ตรงนี้ของหลุยมากเลยคือ detail ของเขาว่าขนาดตรงปรับสายด้านหลังยังน่ารักเลยคือมันยังมีความแบบ แอล วี อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่ได้มาเป็นของขวัญน่าจะประมาณ หมื่นแปดพัน หรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็คือไม่ไม่เกิน สองหมื่น ตัวสร้อยนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะอันนี้ได้มาเป็นของขวัญเช่นเดียวกันนะคะก็คือเป็นสร้อยจากแบรนด์ Dior นั่นเอง Christian Dior นะคะตัวนี้น่ารักมากคือ Dior ต้องบอกว่าเขาจะเน้นความแบบน่ารักน่ารักความมุกเนาะอันเนี้ยก็คือเป็นสีแบบ vintage gold เนาะก็จะเป็นสีแบบสีทองแบบดูแบบวินเทจนิดๆนะคะแล้วก็จะมีความมุกมีความดาวนะคะก็คือน่ารักมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหมอเทียบรูปให้ดูชัดๆนะคะลักษณะของหลุยเนี่ยก็คือจะมีมุกมีคริสตัลนะคะที่เขียนว่า J'adore เนาะแล้วก็ มีลักษณะดาวที่เป็นคริสตัลเช่นเดียวกันของ Dior ราคาค่อนข้างแรงถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เลยนะคะราคาค่อนข้างแรงแต่ว่า มันก็มีความแบบน่ารักอ่ะก็คือใส่แบบกับเกาะอกหรืออะไรแบบเนี้ยค่อนข้างน่ารักเลยแต่ว่าตัวเนี้ยคือด้วยความที่ลายมันค่อนข้างเยอะตัว detail เองมันค่อนข้างเยอะก็จะแนะนำว่าใส่กับชุดเรียบๆหรือว่าเกาะอกอะไรเงี้ยเวลาไปงานอะไรเงี้ยก็จะโอเคน่ารักแต่นอกนั้นน่ะสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าที่ใส่อยู่ตรงคอคืออะไรนะคะ จริงๆอย่างที่หมอเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าตัวหมอเองเป็นคนที่ชอบในเรื่องของเครื่องประดับมากๆนะคะแล้วก็มีหลายครั้งที่ซื้อของแบรนด์เนมหรือว่าได้ของแบรนด์เนมมาแต่ว่าใส่อย่างเงี้ยอย่างพวกต่างหูเงี้ยใส่แล้วก็ยังแพ้ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะแต่ว่าด้วยตัวเองเป็นคนที่แพ้ง่ายคราวนี้ใส่แล้วบางทีเอ้ยมันมีเลือดออกหรือว่าเจ็บหูหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีเลือดออกหรือว่าเจ็บหูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะทำเครื่องประดับอะไรน่ารักน่ารักที่แบบวัสดุดีแต่ว่าราคาน่ารักนะคะก็เลยได้ทดลองกับตัวเองมาก่อนที่จะทำแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนว่าทดลองกับตัวเองมาแล้วว่าวัสดุดีสามารถใส่ได้ยาวๆผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วก็ ใส่แล้วมันไม่ได้เกิดผลเสียใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจทำแบรนด์ขึ้นมาซึ่งแบรนด์ก็ชื่อว่า One Fine Day นั่นเองนะคะตัวแบรนด์ One Fine Day นั้นเนี่ยหมอก็จะออกแบบเครื่องประดับต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือนะคะแล้วก็ทำออกมาในราคาน่ารักนะอย่างต่างหูอย่างเงี้ยก็คือแบบใช้วัสดุเทียบเท่าแบรนด์เนมเลยก็คือเป็น brass ชุบทอง สิบแปด เค หรือว่าถ้าเป็นสีเงินก็คือชุบแพลทินัมสีชมพูก็คือชุบ rose gold เลยก็คือใช้วัสดุอย่างดีนะคะแต่ว่าเพชรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นคริสตัลเป็นเพชรสวิสอะไรเงี้ยคือใช้วัสดุอย่างดีในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะโดยราคาที่หมอขายเนี่ยก็คืออย่างต่างหูอย่างเงี้ยก็คือเริ่มแค่แบบ สี่ร้อยเก้าสิบ สร้อยคอ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีหลากหลายรุ่นก็จะค่อยๆทยอยออกมาเป็นคอลเลกชันนะคะก็ขอ tie-in นะคะ tie-in ตรงนี้นะคะฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอสำหรับการเปิดตัวแบรนด์เครื่องประดับแบรนด์ใหม่ของหมอ One Fine Day ด้วยนะคะฝากไปติดตามใน ไอ จี กันเยอะๆนะคะแล้วก็สามารถสั่งได้นะคะที่ ไอ จี หรือว่าที่ ไลน์ เลยนะคะก็คือสามารถกดลิงก์ได้ใน ไอ จี เลยนะคะ ไอ จี นะคะชื่อ one fine day dot jewelry นะคะก็คือจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะสามารถไปกดติดตามได้สามารถสั่งของได้ทาง ดี เอ็ม หรือว่ากดลิงก์ในหน้าโปรไฟล์ของ ไอ จี อะค่ะก็คือจะเข้าไปทาง ไลน์ เลยนะคะต้องบอกว่าใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆเพราะว่ากล่องหรือว่าวัสดุที่ใช้กล่องอะไรเงี้ยก็คือแบบกล่องดีมากนะคะสามารถเอาไปเป็นของขวัญได้เลยนะคะไม่เชื่อตามไปดูใน ไอ จี นะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้หมอในทุกๆเรื่องที่ทำให้หมอนะคะทำคลิปทำ YouTube มาจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันฝากติดตามกันด้วยนะคะคลิปหน้าอยากให้มารีวิวอะไรมาป้ายยาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ